เป็นไงบ้างระหว่างทาง
ก็หกล้มคลุกคลานหกล้มคลุกคลานอย่างนี้ดีกว่า ได้อะไรจากหลาย ๆ แบรนด์มาว่าแบบตอนล้มแบบเนี้ยมันล้มเพราะอะไรมันต้องทำยังไงบ้าง เราไม่ได้มีความรู้เรางูงูปลาปลามาตั้งแต่ต้น
ครับ
แต่ว่าพอเราเริ่มแล้วอ่ะเราจะเข้าใจว่าจะมีปัญหาก่อนที่เราจะเริ่มอะพี่
คิดเยอะ
คิดเยอะคิดเยอะแต่ตอนนั้นด้วยความที่เราเด็กเราไม่คิดอะไรเลย
อ่ะ
งานเพลงอาจจะดูเป็นงานหลักสำหรับเราแต่เราไม่ได้อยากให้มันเป็นงานหลักขนาดนั้นเราอยากให้มันเป็นงานอดิเรก
อืม อืม ทุกคนน่าจะรู้จักน้องอยู่แล้วแหละนะพี่เรียกน้องแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวโอเคครับ
จริงๆเราเคยเจอกันแค่ประมาณ ครั้งนี้ครั้งที่สามครั้งที่สามสี่ครั้งก็รู้ว่าน้องแม่งทำแบรนด์เสื้อผ้ามาก่อนเว้ย
3-4 ครั้งพี่ ใช่ครับพี่
ก็เลยอยากหยิบ topic เนี่ยมาคุยเลยเพราะว่าเราก็ทำกับเสื้อผ้า
อืมครับพี่
ดีกว่าไหนเล่าความเป็นมาหน่อยทำเสื้อผ้ามากี่ปีแล้วอะไรยังไงบ้าง
จริงก็ประมาณไม่รู้ไม่แน่ใจประมาณ5-6 ปี
อ่ะโอเค5-6 ปี
ใช่พี่ก็ทำสไตลิสต์ด้วยพยายามทำแบรนด์เสื้อผ้าอะไรเงี้ยทำแบรนด์นี้ล้มเปลี่ยนแบรนด์ทำแบรนด์นู้นล้มเปลี่ยนแบรนด์อะไรเงี้ยพี่ก็เปลี่ยนชื่อทำไปเรื่อยๆเปลี่ยนชื่อแบรนด์
อ๋อหมายถึงเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ เอาแล้วทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ
ไม่เท่อะ
อ๋อเพราะรู้สึกออกมาแล้วมันไม่เท่ก็กูเลยเปลี่ยนต่อ
ใช่พี่ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่อะ
งั้นเหรอ อ๋อโอเค
มันไม่เท่ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่อะถ้ามันเจอชื่ออะไรที่รู้สึกว่าโอเคเท่แล้วแบบว่าใช้ได้ยาวๆอะไรแบบเนี้ยก็จะใช้พี่ตอนนั้นอาจจะไม่ค่อยมีความรู้มั่วๆซั่วๆเลยพี่ก็ตั้งไปเรื่อยอะไรแบบนี้
ก็ถือว่าเริ่มตอนประมาณเริ่มยังเด็กอ่ะ22ประมาณนั้น
โดยประมาณพี่
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่แบรนด์ละ
4-5แบรนด์พี่
สี่ห้าแบรนด์โอเคจนมาถึงปัจจุบัน
4-5แบรนด์ ใช่พี่
เป็นไงบ้างระหว่างทาง
หกล้มคลุกคลานหกล้มคลุกคลานอย่างนี้ดีกว่ามันก็จะมีแบบตามยุคตามสมัยตามเทรนด์ไปว่าแบบเฮ้ยหลายอย่างว่าแบบเทรนด์ตอนนี้เป็นอะไรทำเสื้อผ้าประเภทไหน
อืม
วัยรุ่นเขาอินอะไรกันอะไรประมาณนี้พี่เราก็ได้อะไรจากหลายๆแบรนด์มาว่าแบบ
อืม
ตอนล้มแบบเนี้ยมันล้มเพราะอะไรมันต้องทำยังไงบ้างแหล่งโรงงาน factory ที่ไหนหรืออะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยพี่ก็จะเก็บ
อืม
connection มาเรื่อยๆสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆครับพี่ประมาณนั้น
อืม ก็แสดงว่าเราเป็นคนที่ทำเสื้อผ้าคือเริ่มทำเองหาโรงงานหาสั่งผ้าหาตัดเย็บหาสกรีนเอง่ดังนั้นมีความรู้ระดับหนึ่งเลยใช่จริงๆคุยกันก่อนหน้านี้แล้วน้องมีความรู้เรื่องเสื้อผ้าถือว่าระดับหนึ่งเพราะส่วนมากลูกค้าเข้ามาหาพี่ตอนเนี้ย
ใช่ ใช พอประมาณพอประมาณ อ่า
บางคนก็จะไม่รู้อะไรเลย
อ่า
ศาสตร์เสื้อ
บอกด้วยว่าขั้นตอนมันคืออะไร
ใช่ศาสตร์เสื้อผ้ามันมีอะไรเยอะมากกว่านั้นเยอะ
วิธีการเรียกสกรีนเรียกอะไรแบบนี้ให้เขารู้หน่อย
อ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืมเข้าใจพี่
แล้วตอนทำมามีเจอแบบ เขาเรียกว่าอุปสรรคอะไรแบบ
อุปสรรคเหรอพี่อุปสรรคจริงๆผมว่าหลักๆก็คือเงินมากกว่าพี่เรื่องเงินเนี่ยน่าจะเป็นอุปสรรคมากใช่
หนักๆใช่ <laughs> อุปสรรคคือเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องขาย
เรื่องเงินมากกว่าพี่เรื่องไม่เรื่องขายก็เกี่ยวพี่ความจริงมันก็อุปสรรคหมดแหละเราไม่ได้มีความรู้เรางูงูปลาปลามาตั้งแต่ต้น
เออหมายถึงเงินลงทุน อ่า ครับ
แต่ว่ามันติดตรงไหนมันก็ติดทุกตรงเลยพี่มันก็ติดตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายแหละแต่ทีนี้พอเราเริ่มแล้วอ่ะเราจะเข้าใจว่าแบบบางคนก่อนทำอ่ะเราจะบอก
อืม อืม
เฮ้ยจะไปหาโรงงานจากที่ไหน
เออ
ว่าจะขายยังไงแล้วจะไอ้นู่นยังไงแล้วจะไอ้นี่ยังไงแบบมันจะมีปัญหาก่อนที่เราจะเริ่มอะพี่
คิดเยอะ
คิดเยอะคิดเยอะแต่ตอนนั้นด้วยความที่เราเด็กเราไม่คิดอะไรเลย
อ่าถูกต้องถูกต้องมันเริ่มเลย
ใช่มันไม่คิดอะไรเลยเราก็เลยเริ่มเลยพอเริ่มเลยทีเนี้ยเราจะเจอเองว่ามันเริ่มจากอะไร
อ่า อืม
สมมุติว่าไม่รู้จะเอาผ้าจากไหน search ก่อนเลยหาผ้าจากไหนวะ เดินวัดสด
อ่าวัดโสด
เดินวัดสดเดินวัดสดปุ๊บหาผ้าไอ้ผ้านี้แม่งใช้แบบนี้ได้หรือเปล่าวะ
อืม
มันคือผ้าที่เราหาหรือเปล่า
อืมอืม
ได้ผ้าแบบนี้มาเอาไปเย็บเย็บที่ไหน
อืม
หาอีกนี่มันใช่วิธีการเย็บที่เรา
ที่เราต้องการที่ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ แล้วก่อนจะเย็บมี pattern อีก pattern มันยังไงมันต้องเป็นยังไงอะไรอีกเย็บออกมาทำเป็นตัวนู่นนี่เอาไปสกรีนเอาผ้าตัวนี้แม่งสกรีนตัวนี้ไม่ได้
อืม อืม ไม่ได้ใช่ใช่
พอสกรีนไอ้แบบนี้ไม่ได้เอาทีนี้เปลี่ยนยังไงกูลงทุนไปแล้วมันก็จะเจอปัญหาระหว่างทางผลิตออกมาเสร็จใส่
อ่า
packaging ยังไงอะไรยังไงเอามาใส่เองก่อนซักอบปุ๊บอ้าวหดแม่งเอ้ย
อ่า คน อ่าอ่า
ได้ยุ่ยโอ้นู่นนี่โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
มันก็จะ
ก็เป็นประสบการณ์เพราะว่าจริงๆหนึ่งเราไม่รู้
ใช่
สองคนขายก็ไม่บอก
ใครจะบอกพี่ใครจะบอก
ถูกปะ ถูกปะจริงๆอ่ะคนขายผ้าผมควรจะบอกคือพี่ก็ไม่ได้เหมารวมนะเพราะแต่ก่อนเราก็ทำพี่ก็ทำในไทยแล้วก็เจอปัญหาเหมือนเราเนี่ยแหละตั้งแต่ต้นแหละ
อืม
ซื้อผ้าเฮ้ยทำไมผ้าคอม20แต่ละร้านไม่เหมือนกันวะ
ใช่พี่
เออทำไมอันนึง
ผมก็สงสัย
อันนึงทำไมมันหนาหนึ่งมันเบาทำไมอันนึงมันเหมือนมีส่วนผสมอะไรอยู่ข้างใน
อืม
เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ มาตรฐานเขาเรียกว่าการเมนต์บ้านเรามันไม่มี คิดเหมือนพี่ว่าใช่ไม่มีมาตรฐาน
ไม่มีมาตรฐานผมว่าเรื่องจริงเมื่อก่อนโรงงานทุกคนอ่ะเขาเป็นป้าเขาเป็นลุงหมดไง
อืม
ใช่ไหมแล้วพอความที่เขาเป็นป้าเขาเป็นลุงเขาเย็บมาตั้งแต่สมัยไหนเขาเย็บมาตั้งแต่เขาสาวๆจนตอนนี้เขามีอายุแล้วนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยวิธีการทำงานของแต่ละเจนมันก็แตกต่างกัน
อ่า อ่า ใช่ใช่
ความเข้าใจของเขากับ ความเข้าใจของอีกที่หนึ่งมันจะไม่เหมือนกัน
อืมอืม
เขาไม่ได้หลอกกันแต่ว่าพอความรู้มันมีไม่เหมือนกัน
ความเชื่อมันต่างกัน
ความเชื่อมันผ่านงานวิธีการมันต่างกันมันเลยทำให้ product ที่มันออกมามันเลยไม่
มันเพี้ยน
ใช่มันเพี้ยนพี่มันไม่มีมาตรฐานเพราะว่านายทุนลงทุนไปแล้วอ่ะเขาก็ต้อง
ใช่มันเพี้ยน
modify ดัดแปลงยังไงเพื่อให้ product เขา launch มาให้ได้เพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้มันเสียไงพี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะลงทุนทีนึงก็ไม่ถูกเป็นหมื่นนะถูกว่าเป็นหมื่นสมัยนั้นน่ะหรือสมัยนี้ก็เหอะก็เยอะ
เออ เยอะ ใช่ เยอะพี่
สมมุติเราไปทำข้างนอกเราก็สมควรจะมีความรู้นิดนึงเพื่อเป็นลูกล่อลูกชนกับโรงงานได้ไม่ใช่ว่าเข้าไปแบบ
ครับพี่ อืม
innocent เลยไม่งั้นหนึ่งคุณโดนเขาหลอกแน่นอน
อืม
สองคุณโดนเขาโขกราคา
แน่นอน
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมืองไทยมันไม่มีมาตรฐาน
มันไม่ได้มาตรฐานอะไรหลายๆอย่างที่ ความรู้ของแต่ละคนแต่ละ gen แต่ละสมัยแต่ละที่มันไม่เหมือนกันก็อย่างที่ผมพูดเล่าแต่แรกแหละพอมันไม่เหมือนกันแล้วทีนี้ก็นั่นแหละ
อืม นั่นแหละมันก็เลยดิ้งดอง
ใช่มันก็ทิ้งดอง
เออถูกป่ะแล้วพี่ฟังเพลงเราบ่อยมากนะเพลงน้ำแดงน้ำส้มป่ะ
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรง
แล้วก็เพลงอึ้มนะ
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแบกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวน์รถไป200,000ได้พิตตี้ไปของแถม
อันนั้นกูเปิดบ่อยมากเพราะกูชอบ
ครับพี่ โอ้ขอบคุณมากพี่
มากแต่ว่าคือก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นมึง มายังไงวะอยู่ดีแบบอยู่ดีแม่งเด้งกราฟขึ้นมาเลย
ก็นี่แหละพี่ ความจริงผมเป็นสไตลิสต์มาก่อนพี่แล้วก็ทำสไตลิสต์ ให้พี่ๆในวงการฮิปฮอปเนี่ยแหละ
สไตลิสต์ก็คือเขาเรียกว่าหาของแต่งตัว
ใช่พี่ ใช่
แนะนำ
แนะนำ
ว่าอะไรอย่างนี้ทุกคน
ชุดประมาณนี้นะเท่นะใส่ขึ้นคอนเสิร์ตนะพี่อะไรประมาณนั้น
ทุกคน โอเคแค่นั้นจบจุดที่ตัวเองเริ่มรู้ว่าไอ้เหี้ยแม่งมีทางไปต่อว่ะ ดังนั้นคนเราธรรมดาเว้ยแม้กระทั่งตัวพี่เองหรือใครก็จะเริ่มแบบ dream แล้วว่าเฮ้ยเริ่มมี goal แล้วเฮ้ยเดี๋ยวต้องแม่งเราต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างนิดนึง
ผมเป็นเด็กที่แบบรู้สึกผมฝันไปก่อนแล้ว <laughs> ผมฝันไปก่อนแล้วผมไม่รู้ว่าแบบตรงนี้มันจะมีเนื้อไหมอ่ะแบบตรงนี้มันจะมีทางไปไหมอ่ะแต่ผมฝันไปก่อนแล้วอ่ะ
อ่า โอเค
คือผมคิดไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบก่อนทำแบรนด์เสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าโอ้โหแบรนด์นี้แม่งดังแน่นอนเลยไม่ต้องไปแน่นอนเลยรับรองคนแม่งซื้อเหมาเต็มแน่นอนเลยแบบมันเป็นเรื่องของแบบ
โอเค โอเคโอเค เออดีเนาะ
มันก็แล้วแต่ mindset นะพี่เราคิดอย่างงี้นะ
เออมึงเป็นคนดูเป็นคน positive thinking ว่ะ
เออแบบทำเพลงแล้วแบบว่ากูดังแน่นอนเลยจะ
เออกูต้องดังกูดังแน่นอนอ่ะ
เออจะโอ้ยดังลั่นเลยแบบว่าพ่อแม่ภูมิใจเลยแบบต้องไปคุยแบบต้องไปคุยโอ้ลุงผมลุงผมอะไรอย่างนี้เลยคือผมก็คิดแบบนั้น คือมันตั้งแต่
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นคนก็ตั้งใจทำแบบ
ใช่ใช่ใช่ ก็ตั้งใจทำนะพี่แต่ว่าแบบว่าอาจจะเป็นคนที่แบบจินตนาการเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะมันเป็น
พยายาม ดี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 
feel เหมือนแบบ ผมเล่นเกมใช่ไหมพี่แล้วแบบเล่นแข่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเกมนี้แม่งไม่มีสิทธิ์ชนะเลยว่ะแบบเพื่อนแม่งเล่นเก่งเกินแม่งไม่มีสิทธิ์ชนะผมเลิกเล่นเลย
อ่า โอเคไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอา
ไม่สู้เลย
ไม่สู้
เปลี่ยนเกม
เป็นเกม
ไอ้สัส
เออผมเป็นคนแบบนี้
เอาแล้วคิดว่าไอ้เหี้ยมึงทำเสื้อผ้ามึงก็ต้องมันก็เหมือนการแข่งขันนะมึงคิดว่าไอ้เหี้ยมึงแบบ
มันไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่รู้อ่ะพี่มันแบบว่า มันเชื่อไปก่อนอะมันเชื่อไปก่อนเพราะมันเชื่อไปก่อนเชื่อไปก่อน
แสดงว่ามึงเสื้อผ้าเท่าที่คุยมาเราชอบทำเสื้อผ้ามาก
ชอบทำแฟชั่น
เออชอบทำแฟชั่น
ผมว่าตัวแฟชั่นเพลงอะไรอยู่ใน community ประมาณนี้แหละพี่ผมคิดว่าชีวิตนี้คงไม่หนีจากนี้จริงๆคือผมฝันไกลผมเป็นคนฝันไกลพี่ผมเป็นคนคิดไกลอะไรเงี้ย
เออ ก็ดีพี่ถึงมาถึงตรงนี้พี่ก็ฝันพี่ก็เป็นคนฝันพี่เป็นคนฝันมาแล้วทุกคนถ้าแม่งมีความฝันดีเว้ย
ผมฝันไกล
มันจะมี passion ในการตื่นมาทำงานพี่ตื่นมาแล้วพี่แบบมี goal กูมีจุดมุ่งหมาย
โอ้ย ผมตื่นมาขี้เกียจเลย
แล้วก็อันนี้อาจจะแชร์ให้พี่ไม่ได้ตื่นมาเพื่อทำงานเพื่อเงิน พี่ตื่นมาเพื่อทำตัวเอง ให้ถึงจุดที่สามารถ make money ตรงนั้นได้ ความหมายคนละต่างกันคนละ meaning กัน คือถ้า you ทำงานเอ้ยวันนี้ you กะแบบโอเค วันนี้เราตั้ง target ไว้ว่าเราจะทำสัก100,000อันนั้น you ทำงานเพื่อเงิน แต่พี่ไม่ได้ตั้ง target พี่ตั้งไว้ว่าพี่ทำยังไงให้ตัว หรือว่าแล้วก็ company มี value ให้ได้เยอะที่สุดส่วนตัว ผลพลอยได้ มันก็จะตามมาใน ส่วนตัวที่คิดนะในจำนวนที่ you unexpect เลย
อืม
มาเห็นงานของพี่ดีกว่าบางทีมึงอาจจะเห็นแบบทางรูป แล้วพอมาเห็นงานของพี่รู้สึกไงงานของ EMERGE
คือตอนแรกอ่ะผมเห็นของพี่ก็คือในโซเชียลก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมพี่แต่พอมาเห็นตัวจริงอ่ะคือรู้เลยว่าเฮ้ยนี่แม่ง
ใช่ใช่
มันไม่ใช่คุณภาพ ธรรมดามันไม่ใช่คุณภาพที่ผมเคยทำมาผมเจอพี่บอลครั้งแรกคือที่นี่แล้วผมก็บอกพี่บอลเลยว่าแบบว่าไอ้เหี้ย มันเดินให้ตายในวัดสนมึงไม่เจอภาพตัวนี้แน่นอน เออมันเป็นแบบนั้นจริงๆพี่แล้วจากประสบการณ์ที่ทำแบรนด์มาการที่มันจะทำได้ในระดับนี้มันก็ต้องมีแบบ
อืม
value เข้ามา เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญอะไรประมาณนี้ครับพี่
ใช่ใช่อนาคตของ JV.Jarvis ในสายแฟชั่นดีกว่า
ถ้าใกล้ตัวนะใกล้ตัวรู้สึกว่าอะไรที่เป็นไปได้ก็รู้สึกว่าอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองแต่ต้องไม่ใช่แบรนด์เสื้อผ้าที่มันแบบว่าอาจจะไม่ใช่แค่ merchandise แบรนด์เสื้อผ้าที่วัยรุ่นใส่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มันอยู่ในตลาด
อืม
มีชื่ออยู่ในตลาดเป็น street brand ที่อยู่ยาว
อาจจะไม่หวือหวาขนาดนั้นแต่ว่าไปเรื่อยๆ
ๆไปเรื่อยๆ
humble
เอออยู่ยาวๆอ่ะพี่แบบว่าอยู่กับเทรนด์ตลอดไม่เจ๊งอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่เจ๊งอ่ะ ง่ายๆเลย
ไอ้สัส
ไม่เจ๊งอ่ะแต่ถ้าเจ๊งมันก็ไม่อยู่ยาวไง
โอเค โอเคโอเคเออมึงง่ายดิโอเค
ถ้าเจ๊งมันก็ไม่อยู่ยาว ถ้าสมมติว่าเรามีเสื้อผ้าที่แบบว่าโอเคอันนี้แบรนด์นี้นะรู้เลยว่าเจ้าของไม่เป็นจาวิทอยากให้มันมีอะไรที่มันแบบเป็น
อ่า
เซตแบบเป็นธุรกิจของตัวเองหน่อย
โอเค
แล้วแบบตัวเองจะได้ออกไปทำเพลงเป็นงานอดิเรกได้มากขึ้นเพราะทุกวันนี้เพลงอาจจะดู
อ่าอ่า
งานเพลงอาจจะดูเป็นงานหลักสำหรับเราแต่เราไม่ได้อยากให้มันเป็นงานหลักขนาดนั้นเราอยากให้มันเป็นงานอดิเรก
อืม อืม แล้วก็มีใครมาฝากติดตามด้วยละกันนะครับงั้นบ๊ายบายไปก่อน